หนึ่งในโครงการผลิตสื่อธรรมะเพื่อการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม โดยพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย
บุญโต หมูเพื่อนซี ตอนน้ำเอยน้ำใจ อ๋ออ๋อ ฝีมือผักบุ้งสีอย่าง
วันนี้เป็นเวรเอาการบ้านของเพื่อนมาส่งคุณครูเหรอ
ใช่จ้ะ
น่าสงสารจัง ดูสิ สมุดหล่นหมดเลยอ่ะ ต้องมานั่งเก็บทีละเล่ม
งั้นก็ช่วยผักบุ้งเก็บหน่อยสิ
สงสารแต่ไม่ช่วย มีอะไรเปล่า
<laughs> พวกเธอเนี่ยใจร้ายที่สุด เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ เห็นเพื่อนลำบากก็ต้องช่วยเพื่อนสิ
ก็เธออยากเดินซุ่มซ่ามเองอ่ะ ช่วยไม่ได้ ซื้อขนมกินกันดีกว่ากาย
ป้องเลย
อืม เอาละนักเรียนทุกคนเขียนลงไปในสมุดนะ
โอ้ยเขียนผิดเลย กายขอยืมยางลบหน่อย
กายไม่ได้เอามา ลืมไว้ที่บ้าน
ผักบุ้งขอเรายืมยางลบหน่อยนะ
น่าสงสารจัง แต่ไม่ให้ยืม มีอะไรป่ะ
ใจดำจังเลยอ่ะ ไม่มีน้ำใจเลย
แล้วที่พวกเธอล่ะ ไม่ยอมช่วยผักบุ้งเก็บสมุดการบ้าน ก็ไม่มีน้ำใจเหมือนกันน่ะ
งั้นเอาขนมทอฟฟี่ที่เราเคยแบ่งให้เธอกินอ่ะ เอาคืนมาเลย
<laughs> งั้นเธอก็เอาดินน้ำมันที่ผักบุ้งเคยซื้อให้คืนมาก่อนสิ
งั้นเธอก็เอาหนังสือการ์ตูนที่ยืมไปอ่ะ เราไม่ให้ยืมแล้ว เอาคืนมานะ
เอาคืนไปเลย แล้วเอาปืนฉีดน้ำมาคืนผักบุ้งด้วย ไม่ให้เล่นแล้วเหมือนกัน
อืม คืนไปเลย คืนไปเลย
คืนไปเลย คืนไปเลย ผักบุ้งยกให้บุญโตเอาไปเล่นได้เลย
ฉันโตแล้วไม่เล่นของเล่นพวกนี้หรอก
ของเล่นของใครเนี่ย
มันเคยเป็นของผักบุ้งจ้ะแล้วผักบุ้งก็ให้เกณฑ์กายไปแล้วตอนนี้ผักบุ้งก็ทวง
อ้าวให้เขาแล้วทำไมไปทวงเขากลับคืนมาล่ะ
ก็เมื่อเช้าน่ะผักบุ้งทำหนังสือการบ้านของเพื่อนๆตกเจ้าสองคนน่ะไม่ยอมช่วยผักบุ้งเก็บเลยอ่ะแถมยังว่าผักบุ้งซุ่มซ่ามอีกแน่
อย่าไปโกรธเขาเลยเป็นเพื่อนกันน่ะก็ต้องรู้จักให้อภัยกันสิจ้าหลาน
แต่เขาไม่มีน้ำใจนี่จ๊ะแล้วทำไมผักบุ้งต้องดีกับเขาด้วยล่ะ
ถ้าเราทำดีกับเขาแล้วเขาไม่ดีตอบเราก็ต้องไม่ท้อต้องทำดีกับเขาต่อไปวันหนึ่งน่ะเขาก็จะเห็นเอง
เหมือนที่ผักบุ้งเห็นความดีของบุญโตใช่ไหมจ๊ะ อ้าว อ้าวบุญโตหายไปไหนแล้วเนี่ย
คงทนหิวไม่ไหวไปกินข้าวก่อนแล้วมั้ง เอ บุญโตยังไม่กินข้าว แล้วหายไปไหนนะ
บุญโต บุญโต บุญโตหายไปไหนอ่ะ ฮะ
Up
Up and down,
and down
up and down,
up and down
up and down.
บุญโตเกิดฟิตอะไรขึ้นมาน่ะ ถึงออกกำลังกายเลียนแบบคนอย่างนี้
ผมกำลังฟิตร่างกายหุ่น firm ครับคุณป้า Up and down up and down
<laughs> เป็นหมูแล้วจะผอมไปได้ยังไง ดูตัวสิอ้วนกลมขนาดเนี้ย
เนี่ยน้ำหนักฉันลดไปตั้งสองขีดแล้วนะ
<laughs> ตั้งสองขีดแน่เยอะจังเลย
บุญโตมากินผักดีกว่านะมาเถอะ ได้เวลาอาหารละ อดอาหารน่ะมันไม่ดีหรอกร่างกายก็จะไม่แข็งแรง
ผมไม่กินครับคุณป้า ผมกำลังไดเอทอยู่ ไม่งั้นหุ่นไม่แมนฮะ
แบบนี้ก็น่ารักแล้วนะ เจ้าหุ่นแมนมึนไปทำไมกัน
Up and down, up and down, up and down.
เอ๊ะ คุณป้าว่าบุญโตเนี่ยน่าสงสัยไหมคะ
นั่นสินะ ถ้าพูดถึงผักก็ต้องวิ่งแจ้นก่อนใคร แล้วนี่ไม่ยอมกินอะไร เอาแต่ยกน้ำหนักให้หุ่นแมนไปทำไมกัน
ฮะ หายไปไหนแล้วอะ
โอ้หายไปไหนนะ
อืมถ้าหาไม่เจอนะต้องโดนแม่ตีแน่ๆเลยอ่ะเพราะพี่เกณฑ์คนเดียวไม่น่าไปแกล้งเขาเลย
เพราะกายนั่นแหละยุ้ยพี่ทำอ่ะ พิงกี
พิงกี
้ พิงกี้
้
ชะ
ฮึม ฮึม
ชะ
น้ำใจคือการแสดงความห่วงใยช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน อย่างเช่น ถ้าเพื่อนลืมเอากบเหลาดินสอมาโรงเรียน เพื่อนขอยืม เราก็ต้องให้ยืม เห็นเพื่อนทำของตก เราก็ต้องช่วยเก็บของ เห็นเพื่อนไม่สบาย เราก็ต้องช่วยพาเพื่อนไปหาครู
คุณครูคะ แล้วถ้าเพื่อนขอยืมลอกการบ้านล่ะคะ
ไม่ได้จ้ะ แบบนั้นเรียกว่ามีน้ำใจกับเพื่อนในทางที่ผิด
อืม ถ้างั้นเพื่อนก็โกรธเราสิคะ
เราก็ต้องบอกเพื่อนว่าถ้าทำไม่ได้ เราจะสอนให้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปเนี้ยผักบุ้งจะมีลอกการบ้านเพื่อนอีกแล้วล่ะค่ะ
ฮะ เฮ้ย จะลอกเพื่อนหรือให้เพื่อนลอกก็ไม่ดีทั้งนั้น เอาละให้คนอื่นถามบ้างกันแล้วกันนะ เอาเกณฑ์กาย